จิตหลุดพ้น สิ้นเวรภัยแห่งวัฏฏะ ได้ด้วยสิ้นความปรารถนา ทุกความทะยานอยากหรือตัณหา ทั้งความอยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็น หรือความไม่อยากได้ ไม่อยากดี ไม่อยากมี ไม่อยากเป็น ก็ล้วนเกิดจากจิตที่หลงยึดหมายมั่นเอาสิ่งต่างๆมาเป็นตน มาเป็นของตน ด้วยความไม่รู้ว่า ความเป็นตัวตน เป็นของของตน แท้จริงแล้วก็ไม่มี ที่หลงยึด หลงเข้าใจเอาเองว่ามี ก็เพราะจิตยังไม่รู้แจ้ง ในความเป็นธรรมดา หรือความเป็นเช่นนั้นเอง วิมุตติธรรม